ดอกแรกดอกหมาน พ่อใหญ่เจอดอกใหญ่มาก
Vänta, jag ska ta.
ชุย ดอกเดียวก็ชื่นใจค่ะทุกคน กำลังมา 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 เห็ดผึ้งหวาน วันนี้เรามาสำรวจเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน อันนี้สาวสกลได้เห็ดมันปูนาฮ้อนค่ะ ออกสานี่ค่ะทุกคน วันนี้เรามาสำรวจเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน กำลังออก กำลังออก นี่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 กำลังมาค่ะทุกคน กำลังมา พ่อใหญ่พ่อ
Lillebror och lille.
ออกมาสองพี่กับน้อง
Ja.
อ๋อ
Pytte.
เห็ดผึ้งน้อย
Mm.
อ๋อ
Ja, den ser fin ut. Jag ska se hur det är i botten här. Det är lite snigel som har varit här och käkat.
Ja.
Men
โอ้ย ฟินน่ะ ไอ้
ja.
โอ้ย โอ้ย หนอนเจาะค่ะทุกคน เพราะความร้อน อากาศมันร้อน หนอนเจาะ โอ้ย
Jo, men det här är bra, ser du.
โอ้ย หนอนเจาะนะ
Ja, ja.
หนอนเจาะค่ะทุกคน ดูว่าเราจะได้เยอะไหม โอ้ย <coughs> โอ้ย โอ้ย มันแขวนแล้วบด
Alltihop.
โอ้ย หนอนเจาะค่ะทุกคน หนอนค่ะทุกคน โอ้ย โอ้ย ดอกแรกดอกหมานหนอนเจาะค่ะทุกคน ได้เห็ดคำพยุงอีกแล้วทุกคน นั่น สกุกคำพยุงนะจ๊ะ อันนี้ดอกยังไม่บานนะจ๊ะ นี่ดอกเขายังไม่บาน นี่ค่ะ ดูสังเกตดูนะคะ ดอกสวย เจอคำพยุงอีกแล้วค่ะทุกคน ป่านี้เป็นป่าเห็ดคำพยุงนะคะทุกคน <coughs> แอบสกิงเนี่ย คำพยุงอีกแล้วค่ะทุกคน คำพยุงป่า เอาแต่ดอกงามๆ เอาแต่ดอกงามๆนะคะ เอาแต่ดอกน้อยๆ เดี๋ยวสิให้ไต่เบิ่งนะคะ นี่คือดอกแก่เขาแล้วนะคะ เฮาบ่เอา เอาแต่ดอกน้อยๆงามๆ เอาไปทำแจ่ว นี่คือดอกขาวๆนะ ตัวนั้นนะสิ ป่านี้เป็นป่าคำพยุงนะคะทุกคน ดอกขาวเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ อันนี้แก่แล้ว ส่วนมากคนบ่ฮู้เขาเจ้าบ่เก็บ เขาเจ้าบ่กล้าเก็บ แล้วดำกำมัน น้ำพ่อใหญ่ดอกใหญ่ เอาไปทำแจ่ว นาน โอ้ย ดู ได้ไหม นั่น ดูว่าจะได้ไหม ดอกที่สองของวันนี้ อาย
Ja.
มาพบเจอเอาตอนเขาแก่ โอ้ย
Ja, ja, men vi ska titta.
เบี้ยนที่กระเดียวโอเค
Mm. Titta, fin.
อ๋อ ขาได้อยู่นะคะทุกคน ขาที่เราตัดทิ้งเนี่ยเยอะนี่เพราะว่าเชื้อเนี่ยเก็บเชื้อนี้แล้วเราก็จะกลบไว้นะคะทุกคน อ๋อ ได้อยู่ค่ะทุกคน
Ja, kul.
เนาะ นั่นเห็ดผึ้งมาแล้ว ดอกใหญ่เขาก็สิเอาเชื้อเขาทิมไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เราต้องเอาไว้ในป่านะคะทุกคน เอาไปมันก็กินไม่ได้นะคะทุกคนเนี่ยนะคะ เก็บเชื้อทิ้งไว้ในป่า ในที่สุดก็เจออีกแล้ว นี่เมื่อหลายปีก่อนพี่น้องหลายคักค่ะ ปีนี้มาทีละดอกช่องดอก อุ้ยสวยงาม ฟินนะฟินนะ ใหญ่เจออีกแล้ว อยู่ตรงถุงพอดีเลยทุกคน นานย่างกลับไปกลับมา ผู้คนเขาไปอาบแดด แต่เราเข้าป่า พี่น้องเอ๋ย หาอีกก่อน พี่น้อง กรีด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 นี่ สวยงามมากค่ะทุกคน สวยงามมาก เอ้ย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 นั่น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  Älskling här. Kolla, kolla. พี่น้อง Tre, två här. En här.
Mm.
นั่น
Fin.
เฮ้ยมาแล้วพวกกันไหม
På stigen.
อ๋อดูสิดูเห็ดแต่också.
Ja,
โอเค
jag är gula.
โอเค
Fina.
โอ้ยสาวสกลบ่ได้เอากระเป๋ามาค่ะกล่องอยู่ในรถ โดยส่วนตัวเราเก็บแล้วเราก็จะปาดขาไว้ที่ป่านะคะทุกคน <coughs> เฮ้ยบานมาเฮาสิบ่ได้จอดลงมาเบิ่งนี่ นี่ นี่ เอ้ย ดอกน้อยๆบ่ได้เอาขากล่องมานำกระเป๋าบ่ได้เอามา โอ้ย อันนี้บ่ได้ค่ะเน่า เน่า อากาศมันร้อนฝนบ่ตก สาวสกลสิบ่ได้ตัดขาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้เอาขากล่องมา ดอกนี้สวยมาก คนละคนละอู้ยังแน่นปัง นี่อีกดอกหนึ่งนั่น โอ้ เก็บไป โอ้ย บ่ได้เอาขากล้องมา ก็นะ เห็ดก่อ เห็ดน้ำหมาก ดอกใหญ่ๆ ค่ะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดก่อ เห็ดน้ำหมากค่ะทุกคน กินได้นะคะ นี่กินได้ กินได้ อร่อย ถ่ายให้ดูนะคะ แต่เราไม่ได้เก็บนะคะทุกคน เราเน้นเก็บเห็ดขายนะคะทุกคน ตัวนี้ไม่ขาย ไม่ได้ขาย แล้วก็ไม่เก็บนะคะ มีโมเมนต์นี้แล้ว มาเจอเอาตอนเขาแก่ อุ๊ย ยังไม่แก่นะคะนี่ นี่ยังไม่แก่ <coughs> นี่ ครบเลิศ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
Oj, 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 oj. Jag hittade en maskättning. Vi tar en
พวน
Ja. Snyggt.
ดูดอกนี้นะ อุ้ย
Tung och fin är den.
โอ้ย หนอนค่ะทุกคน มาเจอเอาตอนหนอน ดูว่าดอกจะได้ไหม
Vad säger du? Ska vi ta den? Ja, vi gör det.
เราไว้กินเองนะคะทุกคน ได้สามดอก
Va?
<laughs> โลได้ยุ่ง
Ja.
ได้สามดอก ดูว่าดอกนี้จะโอไหม เราเก็บเชื้อไว้ที่ป่านะคะทุกคน อุ้ย แฮได้ฟีน อ๋อ อากาศมันร้อนค่ะทุกคน ว่าม อันนี้ <coughs> อันนี้เราจะเอาเชื้อไว้ในป่านะคะทุกคน ได้หรือเปล่า
Vi sprider lite.
อ๋อ
Sånt här.
โยนไปนะคะ โยนไป พ่อใหญ่โยนไป
Plantera lite.
อ๋อ โยนเชื้อไปนะทุกคน โยนไปเพิ่นเกิด <coughs> โยนไปให้เพิ่นเกิด
Titta på den här.
Så, jo då, den. Mm. Bra.
นี่ค่ะ แล้วก็จะกลบไปนะคะทุกคน พ้อทีละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย บางหันกะเฒ่า ก็เลยบ่ได้ถ่าย โอ้โห ดอกนี้สวยอะ คนล่ะ ขายาวมาก พ้อทีละดอก มาหันกะบ่ได้ซ้ำพี่น้อง หนอนกิน เพราะว่าอากาศมันร้อนมันอ้าวคัก ออกยากค่ะ ฮากไม้ ถ้าเฮาบอกว่าบ่มีเห็ด บ่มีเห็ด เกิดค่ะทุกคน นี่นะ เก็บดอกน้อยๆ เราเน้นดอกเล็กๆ ไปขายนะคะทุกคน